มันเป็นใครอ่ะ
อืม
ต้องถูกใจคนลงคะแนนด้วย คือพรรคเพื่อไทยนี่มีทั้งอุดมการณ์มีทั้งเอ่อมีทั้งทุนนิยมนี่แหละ
อยู่ในรวมในพรรคเดียวกัน
นะขณะนี้
สุขุม
อ่านะอาจจะใช้ความเป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอุดมการณ์หาเสียงมานะพอได้รับเลือกตั้งแล้วเนี่ยอาจจะขับเคลื่อนโดยนายทุนระวังตรงนี้
ว่าพรรคเพื่อไทยแรงจัง คือไปเอาอุดมการณ์ไปหาเสียงแต่
ไม่ใช่ว่า
ตัดสินใจใช้นายทุนตัดสินใจขับ
แต่เวลาขับเคลื่อนเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าไปตั้งเป้าว่าทำไงถึงจะตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดเนี่ยผมว่า
ครับ
มันผิดโจทย์อะทำยังไงถึงจะตั้งรัฐบาลให้เป็นไปตามอุดมการณ์ที่
อ่านี่คือพรรคเพื่อ ใช่ไหมอาจารย์เพื่อไทย
มันไม่ใช่หน้าที่ของเราเลยที่จะทำให้มันเร็วของเราเร็วอยู่แล้วเราพร้อมตั้งแต่วันที่ผลเลือกตั้งออกมานะเราจับกลุ่มได้แปดกลุ่มแปดพรรคได้ในเวลารวดเร็วบอกจำนวนของเราได้รวดเร็วว่าได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนแล้วแต่มันมีองค์กรอื่นฝ่ายอื่นที่ประกาศไม่ให้มันเร็ว
ครับ
ไม่ใช่เพื่อเราทำผิดเลยมันไม่ยกมือจะไปบังคับมันทำไมเล่า
อืม <chuckles> ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลนะอาจารย์
ไม่ได้เป็นได้ไงเราเสียเราเกินครึ่งอ่ะ
แต่ไม่ได้ถึง
ผมยังจำคำที่
สามสิบห้า
หมอชลน่านพูดได้เลย
ครับ
ถ้าสองพรรคเราจับมือกันแน่นเนี่ย
ครับ
ไม่มีฝ่ายไหนได้เป็นรัฐบาลหรอกถ้าไม่ยอมให้เราเป็นอ่ะมันต้องยอมก็สักวันดิแม่
อืม
มาเพลงอะไรมาร้องเดี๋ยวตรงนี้อืมมันต้องยอมเข้าสักวันดิ เนี่ยมันจะรอไปครบสิบปีได้ไงมันรอกันบรรลัยด้วยด้วยวะแล้วใครจะเป็นคนทำการบรรลัยนี้
อาจารย์ครับ
ฝ่ายคุณนั่นแหละโอ
แม่ แต่ว่า
้นี่
เข้าใจ
อย่าไปหลงเดินเดินตามเกมเขาสิทำอะไรต้องถูกใจเขาเหรอมันเป็นใครอ่ะต้องถูกใจคนลงคะแนนด้วย
อืม
ให้เขามาชี้หน้า ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่ได้มีวี่แววท่าทางจะเป็น
ครับ
เจ้าภาพจัดรัฐบาลเลย
คนก็เลยม
ถ้าจะเป็นรัฐบาลตามที่เขาบงการอย่าเป็นดีกว่าเป็นฝ่ายค้านเลยก็ไม่เห็นเสียหายอะไรเป็นฝ่ายค้านสบายใจกว่าด้วยนะ
อย่างงั้น